สวัสดีครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสุขุทุกคน สวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันกับคนส่องป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พอกันเสาร์วันที่2 กุมภาพันธ์ปี65มาเลาะทงเลาะป่าเลาะดอนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ หาแหย่ไข่มดแดง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องไข่มดแดงสิตรงละบ่ มาเลาะทงเลาะดอนคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้หาหอยกาบ เขาง่ายคือมื้อวาน มื้อนี้เบิ่งลักษณะยายเกตอุปกรณ์การหาพุ่น
หากินแผนสูง
FC พี่น้องก็สิฮู้อยู่ว่ามาหาหยังพี่น้องเอายายเกต
สวัสดีค่ะ หากินแผนสูงเด้อค่ะมื้อนี้
ฮะ
พูดไม่สาวเหย้าขนาด
ยาวคักเนาะไม่สาวเนาะ
เสียงเขาชงมดแดง
หาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง มารอลุ้นนำกันว่าไข่มดแดงสีใหญ่ สีตรงบ่
แม่นห้างแหงห้างบ่แหง
บ่แหง บ่แหงเด้
แหงบ่
บ่แหงบ่แหงนั่นเห็นแม่มันไตอยู่
แม่บ่เห็นหง
มันยังเสาอยู่
ตัวใดตัวนี้บ่
เออนั่นล่ะต่อดา
โอ้แหงแล้วเว้ย
แหงบ่ เอาเดินทางนำกัน3คนคือเก่าพี่น้องส่วนนี้มือเอามดแดงดอกนี่ อีกคนมือแย่ มันไข่บ่ยายเกต
ไข่ของบ้านตรง
ไข่บ่ทันตรงแห้งเนาะ
แล้วจะไปเบิ่งหมองมันมีหมองอยู่
เอาเป็นการหาอยู่หากินอีกแบบเด้อพี่น้องมื้อนี้ หากินตามฤดูกาล
บ้านเป็นที่
แต่ว่าไข่มดแดงก็อาจสิบ่ทันเต็มที่ปานใดพี่น้อง ไข่ละล่ะแต่ว่าเป็นไข่บ่ทันตรงบ่ทันใหญ่แห้ง ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องอาจสิใหญ่ ก็เป็นน้ำบางปีได้บางปีไข่ใหญ่แต่ปีใหม่พุ่น ไข่ใหญ่บ่ทันหลาย เอารอรุ่นมองไหม บ่แน่บางห้างมันก็ใหญ่เลยเด้ บางห้างใหญ่แต่หัวปี พูนฟังสาทั้งพูนพวกเฮาแย่ปีกาย ฝากบึงไปทางนั้นยายเกต พูนต้นให้ต้นไส้พูน เอ้าป๊อบยายเกตลงน้ำอีกแล้ว ลงน้ำแต่เช้าเลยบาดนี้
ไข่ตรงไข่ตรง
ไข่ตรงบ่
โอ้ยใหญ่ขนาด
เอ้า
หลายหังเด้
โอ้หลายหั่งอยู่โอ้เขาแย่ก่อนก็มีนั่นยายเกตนั่น เขาแย่ก่อนก็มี เอาหลายหั่งอยู่พี่น้องบ่แน่อาจสิได้ก่อยในนี่ล่ะ เอาคนแย่กระใจคักบาดนี้
โอ้ไปตอกโศกห้อยคือสิเย็นดีเนาะ
<laughs>
ไปอีกข้าง ข้างซ้ายซ้ายกันนั่นมหันน่ะ ข้าง
ห่างบ่
เออ
นี่ขวามือยายเกตขวามือเอาไม้สาวไปทางขวามือนิดนึง เออนั่นละ หักมาซ้าย ถ้ามันหนักหลายก็เอาลงมาก่อน
เดี๋ยวเอาห้างนี้ก่อน
หนีบไว้เรื่อย
หนีบอย่างเดียว
หนีบอย่างเดียว เอาแน่นๆเด้อ
<laughs> เอาแน่นๆเด้อ
ไปเอาของมาให้เปลี่ยนเลยเว้ย
อยู่ไสล่ะ
มีเพื่อน
โห
ไปจะได้ห้างนี้บ่
แม่นนั่นละเสียบเข้าไปหันละ
ก่อนบ่
เอาลงมาก่อนมันหนัก เอา โพกันละบาดนี่ <laughs> โพกันละบาดนี่
ว้าวดูโปะยัง
<laughs> ว่าดูหลายเขาจะเอาหมดแดงโพเอา
อุ้ยมีหอดเป่ง
มีเป่งบ่
เออ ห้างเขียวขึ้น
โอ้ไข่งามตัวละพี่น้อง
หอยคนเสียนนึง
ไข่ใหญ่อยู่ไข่ใหญ่อยู่
เอาออกไปไกลบน
เอาเบิ่งคนเอาบาดนี่
เอาบ่เป็นบ่
<laughs> แล้วล่ะผู้เสือแดงว่าสิเอา
นั่นเด้มันเปลี่ยนเท่
คนเสียนบ่
ค่อยๆเท่มันเท่ลง อุ้ยผลงานเด้อ
โอ้ยงามอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเทก่อน แต่พอท่านเต็มทีปานใดเนาะ
บ่
ประมาณกลางเดือนพุ่นล่ะพี่น้องที่ออกไอ้ที่ไข่ตรงครับ
แม่น
นะมันไข่อยู่มันไข่ตรงบ่หลาย
มีหดเป่งขันว่าบ่ทันไข่ก็เลย
เนาะจักแนวใดคนแย่ดูบ่จัก
เออ บ่ในนี่มันหม่องไข่หัวปีอีหลีเด้ ข้าบนตะนำมาห้อยกาบ
ถ้าแต่งมน้ำหอยอยู่
เอาถุงมาเบิ่งใส่แม่น
โอ้ย <laughs> บ่ได้เอายังกัดอยู่
ท้องคือ
อ่ะนี่คือวิธีการไล่แม่มดแดงออกพี่น้อง
เอาออกต้องเอาใส่ห่มไว้
แย่แล้ว แย่ลงมาแล้วก็มา เทใส่ถาด เอาแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้าล่ะพี่น้องโห้ยๆเพื่อว่าบ่ให้ตัวมดแดงก่อไข่ แล้วก็ปล่อยใส่ตามห่มใหม่อย่าไปปล่อยใส่แดดพี่น้องมันสิตาย ได้ก้อยได้ยายเกดนี่
โอ้ยได้ก่อยเลยเนาะคนหมาน
โอ้ได้ปลาคอใหญ่ต้มใส่บางเด้เนาะ
บ่ยาก
ว่าแต่มีเงินเนาะ <laughs> บอกหมองมันแมนเนาะ
เอาคนงามต้องคู่ก็ดอกบัวสวยๆคนสวยต้องคู่ก็ดอกบัวแหละเนาะ
<laughs> พัดไข่มดแดงยังเหลือกวิวอยู่เนาะ
ว่า <laughs> ว่ามันม่วนเนาะพี่น้อง
หัวนัวหัวมวนกันพี่น้อง
ยุคนี้อย่าไปซีเรียส <laughs>
ที่เดียหลายบดีเนาะ
อ่ะ แม่น
เอา
ก่อน
ได้ก้อยแล้วพี่น้อง
บาทเดียวนะคะ
บาทเดียวเนาะทุ่มทุนสางลงน้ำเลย
น้ำเพียงเอิก
<laughs>
เอาคุณปราบเอากระตามา
เอารอรุ่นห้างต่อไปพี่น้อง รออ้อมน้องนี่ละ สีลงน้ำอีกบ่
ลงช่วงไปสิได้ฮะหมดแดง
โอ้ย
คนแง่
เอา รอบสองพี่น้องลงน้ำอีกคือเก่า
คนแง่คนแง่ก่อนจ้ะ
หั่งมันหลายอยู่ได้ยายเกด
คนแย่ก่อน
แต่ว่าเขาแย่ก่อน เจ้าประจำเขาล่ะคือแย่ เอ้าไปกันหาอยู่หากินพี่น้อง จากหาหอยกับหาไข่มดแดง ช่วงกลางกุมภาหามีนาพี่น้องไข่หลายคัก ไข่บ่
ไข่บ้ามาเอาก่อนไข่อยู่มันของบ่ดก
ไข่บ่ดก นั่นละสายมือเป็นจังไดนั่น
มันห่างๆเออเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
ห่างบ่
ให้เบิ่ง เป็นต้นสางขนาด
เอาปานนั้นบ่ยายเกดเดี๋ยวนี้
มีใครอยู่หนามบ่แย่ในหนามตัวเว้ย
<laughs>
คุ้มได้หรอคุณ
มันดกบ่
ว้าย
เอารอรุ่นตอนยายเกดเอาลงล่ะพี่น้องเพิ่นว่าดกคักอยู่ แต่ว่า
โอ้ยเสียดายแต่เพิ่นแย่ก่อน
แต่ว่าคนแย่ก่อนจักสิทำได้ละ
เดี๋ยวเด้อ หุ่นห้างหนึ่ง มันสิได้ลอยน้ำแน่จริง
มันเลิกแห้งก็อย่าไป ดกบ่
ดอกดอก
เอ้าบ่เห็นน้ำเพิ่นดอกพี่น้อง รอรุ่นตอนเอาลงพุ่นละยายเกดว่าดกอยู่ มองเคยเอาประจำล่ะพี่น้อง ต้นไส้ต้นนี้ ปีกายก็แย่ทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ยายเกดลงน้ำคือเก่าล่ะปีกายก็ได้
ข้างๆไปไหนเขาแย่เนาะ
โม เขาแย่บ่จัก โอ้โผหัวคนถ่ายคลิปเบิ่งพี่น้องเอาลงแล้วบาดนี้ เอาลงมาแล้วพี่น้อง โอ้ไข่ลายอยู่ตัวละยายเกด
อะไร
ไข่เป็นนางเลยก็มี เอาฐานมาป๊อบ
เอาไปเทพุ่นละ มองแน่พุ่น
ตาดีคักเนาะยายเกด พูดพี่น้องยายเกดเห็น อยู่กกบางม่วงฟังนั่น นั่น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  จังรอหลุ่นตอนไปแย่เอ้าคือบ่นอกคนเอาไข่บาดนี้
โอ้ยยานของกูเหียเด้ เอาแป้งใส่เบิ้งโอ้ยตายแล้วเนาะ
นั่น <laughs>
มาผ่านมาผ่านลูก
แป้งใส่หนังไข่มัน
อุ้ยไข่
โอ้ไข่งามตัวละ
นี่ไหนเขาไปงามคือผู้เอาเถอะ
เอา นั่น
<laughs>
<laughs> งามอีกแล้วป๊อบเว้ย
ไข่งามคือผู้เอา
โอ้งามอีหลีตัวละ
มาไม่ได้เว้าเล่นเด้
ตรงเต็มที่แล้วเนาะ มันเขาแย่ก่อนทีละมันเลยเป็นปนละเทิงหน่อยเทิงใหญ่เป็นนางเลยก็มี
โอ้ยตอนนี้ก็รู้แล้วเด้อ
เอาพัดคัดแยกแล้วพี่น้องมานี่
โอ้ปะนี่ สวยแฮะ
เอายางสวยอยู่
โอ้กันเขาไปแย่ก่อนเนาะ
เอาเป็นคลิปหาแหย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นการหาอยู่หากินตามฤดูกาล ก็เริ่มไข่ใหญ่แล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าไข่บ่ทันหลายปานใด ประมาณกลางเดือนนี่กับเดือนมีนาพุ่นล่ะพี่น้องสิเต็มทีไข่มดแดง ช่วงนี้ก็สิหาพ่อได้ก้อยน้อยจะเกต
แม่น กลางเดือนหน้ากลางเดือนนี่
พ่อได้ก้อยพ่อได้แกงใส่ปลาคอนี่ล่ะพี่น้อง
แหละ นี่ก่อน
เอาขามไปฝากทางนั้นก่อนพี่น้อง ตามไปแย่หั่งอีกหั่งที่ยายเกตแนมขามฝากไปเห็นล่ะพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันพี่น้องกับคนส่องป่ากับยายเกตมื้อนี้ กับทีมงาน กับการหาอยู่หากินหาแย่ไข่มดแดงพี่น้อง เป็นอาหารอีสานตามฤดูกาลนี่ล่ะพี่น้อง ต้นให้ต้นนี้มันเคยไข่บ่ยายเกตนี่ มันไข่หลาเนาะตัวนี้เนาะ ไข่บ่ เป็นไข่ปนเขาแย่ก่อน โอ้ไข่อยู่มันบ่ทันใหญ่พุ่น เป็นไดห้างหลายเนาะมาฟังนี่เนาะ
คนเคยหมานมาหมานเป็นกระดาษก็
นั่น คนเคยมาอีกแล้ว
<laughs> มองเคยเอาฝ่าย
เอา หันคนบ่ท่านแย่ก่อนคิดว่า
เต็ม
ที่ได้หลายอยู่พี่น้องห้างนี่
หุ่นเอ
อู้
ย
้ ไหลรัวๆเลยบ่านี่ แม่นบ่ล่ะ
แมน โอ้คนแม่บ้านถึงบันไดเนาะ ได้อยู่ดอก หุ่นหลายห้างอยู่ โอ้อ่อนตนแล้วเว้ย
อ๋อถืออยู่
ทางเลยบ่
ทางตรงเข้าไปเลย บ่ทางบ่ทันถึง ทางเข้าไปอีก
เดี๋ยวหาหมองเขาก่อน มันบ่เห็นหูมันเขาก็ได้
มันบังตา
เออ โอ้โอ้
เอาห้างพี่บ่บานี่
เอาห้างผีก่อน
ตะเวนแย่ตาน้ำเนาะ แนมบ่ค่อยเห็น
โอ้หา
ห่าง แต่ว่าสองห้างบางหันนั่น บ่ทันห่าง ไปมุมนั่นที่เห็นบ่มุมนั่น
เห็นอยู่ มันบ่ถือ
กูแซวเลยเนาะ
มันมองใครตัวจะทุ่นอ่ะโลด เดี๋ยว
มันแนมบ่เห็นบังตา เอ้าทุ่มทุนสางคักพี่น้องอีเกต
โอ้ย
ให้ดอกคนมักน้ำอยู่
โอ้ตายตายตาย
บ่ถึงสวิง
มันงามันหลาย
งาใหม่มันหลาย ส่งหมานอยู่ยายเกตเที่ยวนี่แน่มึงสวิงโอนโตนอยู่ อ้าวเทิงขึ้นไป แต่ว่าสวิงบ่หอด
บ่หอดคือตัง มาตำอันตัวแต่
เอาแตกแล้วบานี่ถึกอยู่
มันสิตรงเอง
เอาลงมาแล้วพี่น้องบานี่มาหลุนน้ำกัน
คือบ่
คืออยู่บ่จัก มันหักใบใหม่บังอยู่
โอ้ ของแปลกน่ากินน่ะ
หากินสูงเนาะหมื้อนี้เนาะ
เพิ่งแง่หลายไข่แกม
โอ้ปลาหลายเว้ยเลี้ยงปลาดินแซวในหนอง
คุณ
โอ้ยเขาทาอยู่พี่น้องรอบนี้บางแนวบางแนว
ไข่มันแจมน้ำ
พูด ถ้าคนมาแย่ก่อนเนาะ มันเป็นไข่แกมน้ำเป็นไข่หน่อยปนไข่ใหญ่
นี่เรื่องสิจับเอาแม่เป่งมาใส่ต้มปลากัน
ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องพอได้กินอยู่ ที่อลังการพุ่นละพี่น้องช่วงกลางเดือนกุมภา หาปลายเดือนมีนาเนาะยายเกด
แม่น
ช่วงนั้นแถบบ่มีไข่น้อย <coughs> เนี่ยช่วงนี้ก็สิได้พอกินล่ะพี่น้อง ซ้ำสิก้อยซ้ำสิไปใส่ต้มปูต้มปลา ไปปรุงอาหาร ก็พอได้อยู่ ว่าสิได้กินก็ทึกเจ็บทึกปวดเนาะ
ว้าย สุดยอดเลยเด้เจ้าคุ้ม ทำสิได้ก้อยได้แล้วนี่
ได้แล้ว
กินเทียงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ก้อยเที่ยงพอดีเลย
ขันล่มมึงสิเอาแม่ออกง่ายเด้
พัดแล้วมันปลิวออก
พัดเขาห่มไว้ปีหน้าก็มาแย่คือเก่านี่
บางคนเพิ่นว่าเอาแป้งใส่มันเป็นหมัน
บ่มันยายเกดแต่แปลงใส่คันมันคือสิได้แย่ทุกปี
เนาะ เนี่ยทุกปีมันทุกปีเนาะ
นั่น
เอาเขาท่าอยู่พี่น้องอันห้างเดียวนี่
ตอนเรียนนี่นะ สุดยอดเลย
เอารอบที่สองก็ถือว่าโอเคอยู่ ส่งเป็นตาเดกินเที่ยงอยู่ดอกคือเอาห้างตับเนาะบัดนี้ ใครบ่ล่ะ ถ้าอยู่ลักษณะนี้มันแย่ยากมันคุ้มไม่สาวบ่ได้ บ่ดกบ่ดกเขาแย่ก่อน พอละแตกบ่ล่ะ บ่คูดอกมันล่มไปผุนอยู่ พูดถ้าห้างนี่ถ้าคนบ่แย่ก่อนดกได้นี่
ดกแล้ว เอาตัวนี้ก่อน
ห้างใหญ่แห้ง
ตัวหน่อยก่อน
เออ
หน่อยได้แหนนใน โอ้ยอีหลี วัตถุ
เอ้ยขู่แซวเลยยายเกด
เออ อยา ปากไงอยู่สวิง
เอออย่าสั่นแห้ง เอ้าอาจสิบ่เห็นเด้อพี่น้อง
ห่างเนาะ นี่จะห่างห่าง
หลายแต่ห้างห่างเนาะ สรุปแล้วได้ห้างเดียว
เอาลงไหม
เอาลง ต้นม่วงต้นนี้ห้างหลายขนาดพี่น้องถ้าเป็นไข่นี่พ่อเลยนี่ มีแต่ห้างใหญ่ๆเนาะ
เนี่ยค่ะมันไข่เบิร์ดทุกห้าง แต่มาไข่คือทางเมืองห้างเดียว
ไข่บ่ไข่บ่
แม่นบ่
เอาไหม เป็นไข่น้อย
ไข่น้อยไข่ใหญ่บ่
เออเป็นไข่ปน
ไข่ใหญ่
แม่นบ่
แม่นบ่วะ
นั่นมันเป็นไข่น้อยไข่ใหญ่ไข่ปน
ปนเนาะ
เออ
เอาห้างเดียวพอ
เออ
ไว้ไข่มันใหญ่
โอ้บักขามหน่วยงามแม่ยายเกด บ่คิดจะปอกแน่บ่
บ่
คือบ่
โอ้ยก็คือแล้วเนาะไข่สม ไข่ใหญ่ไข่หน่อยน้ำกันเลย
มันปนเนาะถือว่าได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ผุด
โอ้ย
งามอยู่งามอยู่
หมด
เอาคัดแม่ออกแล้วย่างงามอยู่ตัวละพี่น้องนั่น
งามแล้วเนาะ
โอเคอยู่เนาะ
โอเคผ่าน
อย่างงามกว่านี้ต้องรอหนา
นี่ละกลางเดือน
กลางเดือนนี่เนาะกลางเดือนกุมภา
กลางเดือนพอก็ยายเกดไหม
เต็มรูปแบบกับการแย่ไข่แม่นบอก
เต็มรูปแบบเลยล่ะกลางเดือนกุมภานี่ <laughs> แต่ก็บ่แน่ได้ล่ะคันเฮ็ดออกเนาะ
โอ้ยจักสิออกบ่ออกดอกเบิ่งก่อน
มีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์อยู่
ที่แรกก็ว่าสิขึ้นไปเบิ่งเฮ็ดบดเฮ็ดล่มล่ะพี่น้องมื้อนี้ คิดไปคิดมาก็ คือสิบ่คุ้ม
ไก่แห้ง
ไก่แห้งคันไปบ่คุ้มก็โอ้ย
ได้
ย่างไก่คัก ถ้าบ่มั่นใจก็บ่อยากไป
จังสีมันค่อยแสบ
แซ่บแล้วแนวนี้
ผสมไข่หน่อยไข่ใหญ่ผสมแม่มันพร้อมเบ้ย
ที่เป็นการกินรอบแรกของปีได้นี่น้อยยายเกด
แม่น
เอ้าหมานอยู่พี่น้องได้แล้วเที่ยงอยู่ดอกคือ
โอ้ มันไปอันนี้เป็นแนวนี้
ไข่ใหญ่เนาะ
นั่นมันที่เรา
โอ้ยางงามตัวละนั่น งามอยู่ยายเกด งามอยู่งามอยู่
มันห้างบ่ใหญ่
มันห้างบ่ใหญ่ มันอยู่กีดเนาะ อ๋อถือว่าหมานอยู่ดอกนั่นแนมในสวิง บ่หลายเป็นย้ำไข่ใหญ่ ไข่สวยบ่รอบนี่
โอ้ยงาม งามมาโลด โอน
อ๋อ ลายแต่ไข่ใหญ่เนาะรอบนี้เนาะ เอารอตอนเบิ่งตอนคัดแยกแม่แล้วเนาะพี่น้อง
ขึ้นไปเฮ็ดห้างใหญ่ๆถาเด้อกลางเดือนสิมาใหม่ ที่เราจนเป็นหน้า
คันใดจังสีเนาะ
อดเอากลางเดือน
ถ้าช่วงมันไข่แย่บ่โดนได้พี่น้อง 2-3 ชั่วโมงก็ได้แหละ ของหน่อยยายเกดทุกปีเนาะเต็ม
บ่มันเป็นทางวัดหลายเท่ากัน
ไข่บ่ นั่นคือจังเสียงตกคือไข่ใหญ่ อ่ะพี่น้อง พักกันแย่บริเวณเดียวเลยล่ะพี่น้องอ้อมน้องบัวนี่ ตอนนี้ยายเกดว่าพ่อแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง แป๊บเดียว
เสียดาย เสียดายใครหน่อยมั้ง
บ่อยากแย่ต่อเสียดายไข่หน่อยพี่น้องรอให้มันใหญ่ก่อนค่อยแย่ นี่ก็สุดยอดอยู่ถือว่ามันอยู่พี่น้อง
โลอยู่เด้อ
เป็นโลอยู่ เอาพ่อหอมปากหอมคอพี่น้องกับการแย่ไข่มดแดงมื้อนี้ คือสิแม่นพ่อสำเนียงน้อยยายเกดเนาะ
พ่อ
เอาขอเป็นคลิปทักทายเด้อพี่น้องมื้อนี้กับการแย่ไข่มดแดงครั้งแรกของปี ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมมาละพี่น้องยายเกดทุ่มทุนเลยมื้อนี้
ลงน้ำ
ลงน้ำเปียกเบิด อยู่บ่ได้เพิ่นเปียกเพิ่นสิกลับบ้านบัดนี้ เอาจังรอลุ้นน้ำคนส่องป่าใหม่พี่น้อง ว่าสิเป็นการหาอยู่หากินแบบใด สำหรับคลิปวันที่2เลยเนาะ
แม่น
วันที่2 กุมภาพันธ์ปี65คือสิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอายายเกดลาพี่ลาน้อง
โอ้ย
หมดแดงยังกัดอยู่
สวัสดี สวัสดีค่ะ มดแดงกัด
กินเจ็บกินปวดเด้อพี่น้องหมดแดงแต่ว่ากระแสบอยู่ ใจบ่สู้ก็เอาบ่ได้ เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง จังรอลุ้นน้ำคนส่องป่ากับยายเกดกับทีมงานใหม่พี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องก่อน สวัสดีครับ
นะเอาภาพนี้นะ